พี่ไม่ได้ตั้งคำถามอะไรให้ตัวเองมากมายหรอกพี่จะคิดแค่ว่าถ้าเราจะต้องทำสิ่งนี้คนที่มันต้องทำสิ่งนี้เป็นคนที่ทำได้ดีที่สุดในโลกอะเขาจะทำยังไงวะเขาจะทำแบบไหนวะแล้วก็ทำให้ได้แบบนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก็มันก็อยู่ในตัวแล้วคำถามพวกนั้นนะเรารู้คำตอบของเราอยู่แล้วว่าทำให้ดีที่สุดมันทำได้แค่ไหนมันทำได้ระดับไหนประมาณไหนแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบเชื่อว่าตัวเองไม่มีศักยภาพเพียงพอที่ทำอะไรให้มันดีที่สุดในโลกให้ได้นะไม่ใช่โลกแบบโลกจริงจังกายภาพโลกของมึงนั่นแหละเพราะคำตอบมันออกมาจากใจเราอะคำตอบมันออกมาจากตัวเราแสดงว่าวัตถุดิบพวกนี้มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วถูกป่ะอยู่ที่ว่าเราจะปฏิบัติหรือเปล่าเราจะทำหรือเปล่าโลกนี้เป็นโลกกายภาพนะโลกนี้เป็นโลกที่สิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้โอเคตั้งต้นจากความคิดแต่มันจะลงหลักปักฐานชัดเจนเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการปฏิบัติเริ่มต้นจากการลงมือทำคำตอบมันอยู่ในใจอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคนเราจะมียึดติดคิดลบขี้เกียจฟุ้งซ่านสงสัยพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าไอ้5อย่างเนี้ยมันคือเครื่องกั้นความเจริญคือนิวรณ์5ประการมันจะแก้ได้ด้วยสิ่งเดียวเท่านั้นก็คือการลงมือทำคนเราส่วนใหญ่ที่ชีวิตไม่ไปไหนเนี่ยก็เพราะว่ามันติดแค่นี้แหละพอมีใครบางคนไปบอกว่ามึงขี้เกียจมึงคิดลบมึงยึดติดมึงฟุ้งซ่านจุดนี้แหละเป็นจุดตัดสินใจว่าเราจะยอมรับแล้วแก้ไขมันหรือว่าจะไม่ยอมรับแล้วก็เก็บมันไว้กับตัวถ้าเก็บมันไว้ก็ตามสบายแต่ใครที่อยากเจริญเจริญแปลว่าการไปข้างหน้าถ้าใครอยากไปข้างหน้ามันก็ต้องยอมรับแล้วก็ทำลาย5ตัวนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เห็นอะไรขึ้นมานั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอย่าคบคนพาลเวลาที่เราเปลี่ยนตัวเองเนี่ยลำพังตัวเราเองเนี่ยก็เปลี่ยนยากอยู่แล้วแล้วยังไปแวดล้อมด้วยคนรอบข้างที่ไม่เห็นด้วยกับเราเอาพลังงานลบๆแย่ๆมาใส่เรามันจะเปลี่ยนยังไงไหวอะลำพังตัวเองก็เหนื่อยกับตัวเองต้อง work กับตัวเองหนักหนาแล้วจะต้องมา work กับคนรอบข้างอีกเหรอทุกวันนี้ไม่อยากเจอคนเพราะอะไรมีแต่คนเอารถขยะมาเทให้อย่างเงี้ยแล้วตัวเราเองต้องระวังว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นรถขยะไปสู่คนอื่นหรือเปล่าด้วยแล้วแค่นี้ก็เหนื่อยมากพอแล้วเนี่ยยังต้องระวังคนอื่นเอาขยะมาเทให้อีกพุทธเจ้าถึงบอกว่าถ้าอยากได้ดีนะถ้าอยากไปข้างหน้านะอย่าคบคนพาลเด็ดขาดเนี่ยคือเด็ดขาดเลยย้ำแม่งทุกคลิปไปแม่งทุกทีก็พูดแต่เรื่องนี้อย่าคบคนพาลอย่าคบคนที่เขาไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรแล้วพยายามที่จะเสนอแนะพยายามที่จะให้ความคิดเห็นคือทุกคนมันแบกประสบการณ์มามันแบกความคิดของตัวเองมาการที่เราไม่สามารถหาคำตอบให้กับชีวิตบางอย่างได้ก็เพราะว่าเราไม่อินพุตเราไม่อ่านหนังสือเพิ่มเราไม่เจอผู้รู้เพิ่มเราไม่เอาตัวไปเข้าเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มสิ่งที่มันอยู่ข้างในมันก็มีจำกัดอยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นเราต้องอินพุตเยอะๆแค่นั้นเองแล้วเราจะได้คำตอบของเราเองคำตอบทุกอย่างแหละมันอยู่ในตัวเราทั้งนั้นเราไปถามผู้คนเพื่อให้เขารับรองว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกหรือเปล่าแต่บางคนก็แปลกไปถามผู้คนเพื่อให้เขารับรองว่าสิ่งที่ตัวเองคิดอะแม่งผิดแล้วก็ไม่ลงมือทำหาอะไรทำไมการเปลี่ยนแปลงต้องใช้ต้นทุนอะไรที่เป็นเงินขนาดนั้นต้นทุนคือตัวมึงนี่แหละต้นทุนคือแรงกายแรงใจของมึงนี่แหละอยากเปลี่ยนแปลงมึงเอาตัวเองไปเปลี่ยนแปลงไม่ใช่อยากเปลี่ยนแปลงมึงจะต้องใช้เงินทำอะไรฮะกูไม่เข้าใจคำถามคนประสบความสำเร็จกี่คนวะที่เรียนดีอะแล้วคนเรียนดีกี่คนวะที่ประสบความสำเร็จอะมันไม่เกี่ยวกันเรื่องเรียนนี่แม่งเรื่องกระจอกเลยเป็นแค่บททดสอบบทหนึ่งของชีวิตเลยมึงได้รับภารกิจแบบนี้มามึงก็ทำให้ประสบความสำเร็จแค่นั้นไม่ได้หมายความว่ามึงเรียนแล้วเกรดไม่ดีแสดงว่าชีวิตมึงจะล้มเหลวไม่จริงคนประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายเรียนเหี้ยจะตายห่าแม่งยังสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้คนเรียนหลังห้องแม่งเป็นเจ้านายคนเรียนเก่งแทบตายแม่งเป็นลูกจ้างเยอะแยะเต็มไปหมดแม่งคิดอย่างนั้นไงมันถึงไม่พัฒนา คิดว่าการพัฒนาตัวเองต้องใช้ตังค์เหรอไอ้เหี้ยมันไม่ได้ใช้ตังค์อะไรขนาดนั้นมันใช้ตัวมึงหลายคนพวกมึงเนี่ยทั้งหลายนี่แหละอยากพัฒนาตัวเองเอาตัวไปอยู่คนสำเร็จทั้งนั้นมีอะไรมีใครต้องใช้ตังค์มากมายไหมเอาตัวไปอยู่ใกล้ๆคนสำเร็จไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนคอร์สเรียนอะไรกับเขาหรอกไม่จำเป็นจะต้องไปเห่อเหิมแห่แหนบ้าบออะไรหรอกอยู่ที่ว่าตัวเองอ่ะอยากประสบความสำเร็จหรือเปล่ามึงไปสร้างเงื่อนไขตัวเองว่าจะประสบความสำเร็จได้ต้องเรียนกับคนสำเร็จเท่านั้นไม่หรอกไอ้เหี้ยแล้วคนแรกที่ประสบความสำเร็จแม่งเรียนกับใครอ่ะเรียนกับตัวเขาเองทั้งนั้นอ่ะเรียนกับสิ่งที่เขาพบเจอทั้งนั้นอ่ะไปช่วยเขาคิดว่าเราช่วยอะไรเขาได้แลกเปลี่ยนกับการเรียนรู้แค่นั้นแหละ อย่าลืมว่าโลกเป็นโลกกายภาพมึงสำเร็จได้ไม่ใช่ได้ด้วยความรู้ไอ้เหี้ยมึงสำเร็จได้ด้วยการปฏิบัติเว้ยแค่นั้นเองมึงเรียนรู้ให้มากมายขนาดไหนถ้ามึงไม่ลงมือทำเนี่ยมึงไม่มีทางประสบความสำเร็จไม่มีทางยังไงก็ไม่มีทางไปสัมมนากับคนระดับโลกอะต่อให้แม่งระดับโลกขนาดโทนี่โรบินกูก็ไปเรียนมาแล้วกี่คนกันสำเร็จยังส่วนน้อยอยู่ดีนะสัดส่วนมันเป็นแค่นั้นเพราะว่าความเข้มข้นของการกระทำของแต่ละคนไม่เหมือนกัน information มึงรับมาเถอะแต่ความเข้มข้นของการกระทำไม่มีใครไปบีบคอคั้นคอให้มึงทำได้มันจะต้องเป็นตัวมึงเท่านั้นอย่าถามเลยว่าเรียนกับใครประสบความสำเร็จเรียนกับใครก็ประสบความสำเร็จทั้งนั้นน่ะแล้วก็เรียนกับใครก็ไม่ประสบความสำเร็จทั้งนั้นน่ะถ้ามึงจะทำหรือไม่ทำอยู่แค่นั้นเอง ขอบคุณแฟนเพจและผู้ติดตามทุกคนครับสำหรับการสนับสนุนในช่วงเวลาที่ผ่านมาตอนนี้ Facebook ได้เปิดโอกาสให้เพจผู้กองเบนซ์เปิดรับผู้สนับสนุนได้แล้วครับซึ่งผู้สนับสนุนจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายอาทิเช่นหนังสือดีๆปีละ2เล่มคอนเทนต์พิเศษสำหรับผู้สนับสนุนรายเดือนเท่านั้นนอกจากนี้ท่านยังสามารถมีส่วนร่วมในการปรับปรุงเนื้อหาของผมด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องไอเดียของการทำคอนเทนต์หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่และพิเศษสุดๆครับผมจะจัด meeting สำหรับผู้สนับสนุนด้วยนอกจากนี้ยังมีอะไรต่างๆมากมายเต็มไปหมดครับซึ่งตอนนี้ผมยังคิดไม่ทันแต่เป็นว่าผมตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้มากและอยากเชิญท่านให้มาร่วมเป็นผู้สนับสนุนเพจผู้กองเบนซ์เพื่อที่ผมจะได้สร้างสรรค์และพัฒนาเนื้อหาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับท่านสามารถกดปุ่ม Become Supporter หรือเป็นผู้สนับสนุนได้ในทุกๆคลิปที่ท่านเห็นอยู่ในเพจครับและแน่นอนเมื่อท่านเห็นว่าสนับสนุนมามากเพียงพอแล้วท่านสามารถกดยกเลิกได้ทุกเมื่อเช่นกันแล้วพบกันครับขอบคุณครับ